คุณเชื่อไหมน้องอ๊อดขับได้
เอ้ยเบาๆเอ้ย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 
ใช่ เออ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่อยู่ท้ายไปเอ็
โอเค เลี้ยว เออ
นไรที่บาวเวอร์
คันนี้เนี่ยเป็นเคสเขาเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่างหากเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รถ PAJERO Sport อยู่ที่มีอายุการใช้งานหลายๆปีเป็นแสนโลนะครับหรือลูกค้าใช้รถรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มีอายุการใช้งานมาแล้วหลายๆแสนโลหรือมีอายุปีเยอะๆนะครับทาง เอ ซี โอ เราก็ รับทำช่วงล่างทั้งระบบนะครับไม่ใช่ทำแต่รถใหม่ป้ายแดงนะแก้ไขให้ทั้งระบบ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับเจ้าของรถนิดนึงก่อนดีกว่าว่าจะพร้อมลองรถกับเราไหมครับน้องอ๊อดพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปครับลองรถกันไปน้องอ๊อดขึ้นรถเลย
ครับผม
ผิดผิดหรือเปล่า น้องน้องน้องอ๊อดจะขับเหรอ
ใช่
น้องน้องอ๊อดจะขับอ่ะงานเข้าเลยผมอ่ะ ขับได้นะ
ครับได้
คุณเชื่อไหมน้องอ๊อดขับได้ คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม ขับได้นะ
ได้
พาพี่ถึงบ้านนะ
ได้
โอเคไป
ยัง ไปเลย
อ่า
เอ็น เอ็นจี เอ เอ
เออ
เอ
ค่อยๆเลี้ยวน้องอ๊อดค่อยๆเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่อยู่ท้าย
โอเค เลี้ยว
เออ
น้องอ๊อดคง ใจเย็นน้องอ๊อดใจเย็น
เออ
โอ้ย
จะแตก
เฮ้ยเออ
ใส่โค้งซ้าย
เออ
อันนี้
ดังต้องเออ
อื
อาคุคะ
ใส่คู่ขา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 
เออ
ไฟแดง
เอ๊
ไฟเขียว
ไปเอ๊
เอ อ
เป็นไงจ๊ะ
ประสบการณ์ขับรถมากี่ปีเนี่ย
หกปีอะ
หกปีแล้วโอ้ไปหัดขับรถที่ไหนมานะ
หกปี อ่า
เอ๊ะฐาน
อ๋อ
อุ้ย
ไปหัดขับไกลด้วยพี่
ปากดีเนาะ หยุด ไป
ปล่อยขับมือขับรถด้วยแน่นอนโอ้ย
เฮ้ยจับพวงอะไรดิ
เออจับไว้หน่อยอันตรายน้องออส
ตีโค้งแล้วตีโค้งแล้วโค้งขวา
ที่คอที่คอโค้งขวา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เบาๆพี่
นุ่มไหม
เนี่ย
อืม
ผมว่าหยมหยมอ่ะหยมหยม หยมมันก็ค่อย
หลุมแล้วค่อยๆหลุมแล้วค่อยๆ
อ๋อพอตกแล้วมันก็ไม่มันค่อยลง อืม
เออเออ
พอตกลงแล้วนุ่มลง
นุ่มลงเลย
ดูนะ
โอ้โหสุราตรง
โอ้ยสูล้อเป็นไงบ้างตรงไหม
แน่นอนแน่นอนโอเค
ร้านอะไรนะร้านอะไร AC Power
ดูแล้ว
รู้แล้ว
ชีพเวอร์เวอร์เฮ้ย
อันนี้ตลาดนี่ตลาด
ไม่ได้ตลาด
อะไรอ่ะ
ตลาดนัด
หลันนัดอ๋อ
ร้าน
อ๋อหลันนัดหลันนัด มาดูคาลิเปอร์กันก่อนคาลิเปอร์ตัวนี้เนี่ยยางกันฝุ่นด้านนอกเนี่ยเกิดการขาดทำให้น้ำหรือเศษขี้ฝุ่นต่างๆที่เวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันสามารถ leak ภายในระบบเข้าไปทำให้ลูกสูบภายในเนี่ยเกิดเป็นสนิมลูกสูบภายในนี่จะเห็นได้ชัดเลยเกิดเป็นสนิมทำให้คาลิเปอร์เนี่ยซ้ายขวาออกไม่เท่ากันจึงทำให้ข้างหนึ่งเนี่ยลูกสูบตายเบรกก็ดึงซ้ายหรือดึงขวาดึงไปข้างใดข้างหนึ่ง สำหรับผ้าเบรกนี่ก็ผ้าเบรกจับไม่เต็มหน้าเกิดจากคุณภาพของผ้าเบรกเนี่ยไม่ค่อยดีผ้าเบรกแข็งเปลี่ยนผ้าเบรกไปเป็นของกูไกตัวนี้ทนความร้อนที่ห้าร้อยองศาเพียงพอกับรถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยแล้วก็มาดูกันที่จานเบรกครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าจานเบรกเกิดรอยมีรอยตรงนี้เกิดจากผ้าเบรกที่มีความแข็งทำให้หน้าของจานเบรกกินไม่เสมอประเมินแล้วจานเบรกยังเหลือระยะที่เจียได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ save ตังค์ลูกค้าไปอีกก็เลยเจียจานเบรกให้เชือกเจียจานเราเป็นของฮอปแมนนะครับตัวนี้แคนาดาลายจานเจียออกมาแล้วอย่างกับจานใหม่เลยสำหรับยางสภาพแย่มากต้องเปลี่ยนหมด ล้อยางยางจาก Nexen ล้อจาก Lenso สวยหล่อนุ่มเงียบโช๊คอัพนะครับแตกรั่วเสียโช้คหน้าหลังใช้เป็น mono จาก profender ครับเสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งานเป็นลูกหมากมีรอยร้าว fitting ของลูกหมากเนี่ยไม่สมบูรณ์แน่นอนเปลี่ยนลูกหมากทั้งระบบใช้เป็นเจ็ตครับผมรับประกันหนึ่งปี หนึ่งแสนโลนะครับคันนี้เตะไปแล้วปีกนกล่างเปลี่ยนยกปีกเลยเพราะปีกนกเดิมแย่มากบูทเบิร์ดยับหมดเลยครับผมใช้คำว่ายับอาการแย่มากคันนี้ที่ขาดไม่ได้ครับ signature จากเอซิเวอร์ครับกันโคลงหลังขั้นเทพครับ คลิปนี้ไปก่อนที่หน้า อี พี หน้าจะเป็นใครมาที่ร้าน เอ ซี Power ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ค่ะ เย้